เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่ากับบ้านนะฮะ วันนี้นะครับซีรีส์ Duo Rank กลับมาอีกครั้งนะครับผม พบกับ พับกบ คุณวอน สวัสดีด้วยครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม มีอะไรพูดหน่อยไหมฮะคุณบอล
ก็สบายดีครับผมกินข้าวแล้วฮะ
ครับผม <laughs> โอเคฮะทุกคนนะฮะวันนี้ก็จะมาดูโอคู่กับคุณวอนเหมือนเดิมนะฮะ ไม่ใช่เหมือนเดิมสิ เอาจริงคือแบบว่า ล่าสุดที่เราดูโอกันน่าจะครึ่งปีที่แล้วนะครับผม
โอเค
ซึ่งกลับมาทำอีกครั้งนะฮะ ต้องบอกเลยว่าซีซั่นเนี้ยเป้าหมายของเรา นะ เป้าหมายของผมดีกว่า เป้าหมายของคุณวอนอ่ะต้องถามคุณวอนก่อน เท่าไหร่
อืม
คุณวอนอยากไปแตะ rank อะไร ถ้าดูโออย่างเดียว
เออ ดูโอเหรอผมว่าขึ้น Plat หนึ่งได้หรือเฉียดเฉียด Diamond ได้ก็น่าจะโอเคแล้วนะสำหรับผมนะอันนี้ส่วนตัวเลย
ครับผม แต่ถ้าถามผมอ่ะ ผมตั้งเป้าไว้ที่ Diamond 3นะครับ 4,001 แต้ม เอาจริงก็ถึงไม่ถึงว่าไงทีนะฮะ แต่มาดูโอแบบเนี้ยเรามีคอนเทนต์เพิ่มขึ้นมาคุณวอน คือวันเนี้ยผมคิดในหัว
ครับผม
เวลาเรากดดูโอกับเพื่อนใช่ไหม
อือฮึ
เราจะเล่นตัวละครไหนที่มัน match กันที่มันจะเข้ากันและช่วยกันเล่นได้มากที่สุด ซึ่งผมคิดในหัวตอนนี้คือ
อืม
ถ้าฝั่งบุกอ่ะ เราจะเล่นตัวเจาะกัน นะ ตัวเจาะกับตัวช่วยเจาะ
อืม
เราจะเล่นหน้างานนะครับผม ถ้าเป็นฝั่งรับจะไป roam ทั้งคู่ ซึ่งวันนี้เราจะมาลองเล่น comp แบบนั้นกัน โอเคไหมคุณวอน
ดีดี
ก็ลุยเลยนะฮะ กดเลยปั๊บ ต้องบอกว่าแต้มผมประมาณตอนนี้ unrank ประมาณ 3,500 แต้มนะครับ ของคุณวอนประมาณ 3,100 เรียกได้ว่าเจอระดับ Plat 3ขึ้นไปอย่างแน่นอนนะครับผม รับประกันความตึงนะ ตึงเครียด ใช่ไหม
ตึงตึงเงินในกระเป๋าเนี่ยช่วงนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ
อ๋อนึกว่าตึงโป๊ะ
อืมตึงโป๊ะเนี่ยตอนนี้แหละ
เอาอีกแล้วเหรอ
<laughs> ตอนนี้แหละ
คอมที่อย่างฮิต โอ้โห เจอห้องฮะ มาครับผม ขอดูด่านหน่อยสิ โอ้โห เอาจริงผมคิดว่าเขาในแบนฟาเวล่านะ คุณวอนถนัดแบงค์ไหมอะเรากดแบงค์ไหม
แบงค์เหรอแบงค์ได้แบงค์ผมได้
ผมว่าเขาแบนฟาเวล่า แล้วไปจบที่บอร์เดอร์นั่นแหละ เนี่ยเป็นไง การคาดเดา predict
ดีที่มันถูก
ถ้าไม่ถูกก็น่าแหก
คดีพลิกเล่นฟาเวล่านี่ร้องอ่ะบอกเลย
ดีพลิก
ฟาเวล่าเป็นด่านหนึ่งที่เจาะก็ได้เจาะเจาะก็ดีไม่เจาะก็ได้เน้นยิง
แต่จริงๆผมเริ่มชอบนะคุณวอน ดาบฟาล่าเล่นไปเล่นมา
อืม
มันเริ่มมีเขาเรียกว่าจุดที่ต้องเข้าที่ต้องดักมันเริ่มรู้กันแล้ว
ใช่ ฟาเวล่ามันเป็นด่านที่ถึงกันหมดอ่ะเออแล้วมันทางไม่ได้ซับซ้อนอ่ะจริงๆคนแค่ไม่ชินเฉย
กลายเป็นว่าสนุกไปเลย เชอร์แจ็คเกิล สองตัวสามมันประจำบุญ
แบรนด์อะไรเดีย
คลาสไหม ไม่อยากเจอแล้วก็ไม่อยากเล่น
ได้อ่ะ
จริงๆไม่รู้ก็ได้นะ แต่ว่า โอ้แต่เขาแบนมิล่าว่ะ เอ้าชิบหายละคุณนนท์ เพื่อนเราสองคนกดที่มิล่า ตอนนี้อาจจะบอกมึงแบนแคสทำไมวะ
ก็ ก็ถ้าเป็นมิล่าก็จะดีมาก
ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่จริงๆมิล่าแก้ง่ายอยู่ ในความคิดผมนะ
ท้าตีท้าต่อยใช่
คือ มิล่า patch นี้อย่างที่รู้มันทุบได้ใช่ไหม การ smoke ปิดใช้smoke
ใช่
ลูกเดียวนะครับ ในการจ่ายเพื่อเคาน์เตอร์มิล่า ผมคิดแค่นั้นเลย
ถูกต้อง
มันไม่เปลืองของอะ่ะ มันไม่เหมือนว่าก่อนนึกภาพไหม แบบว่า เอ้ยเฮียเราต้องเจาะจากด้านล่าง
โอ้
เราต้องเอาทวิตเข้าไปลักไก่อะไรเงี้ย อันนี้คือ smoke เข้าไปทุบ
อืม
อะไรประมาณนี้
จบเรื่องจบราวไป
ใช่
ใช่
และอย่างหนึ่งมันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้น ถ้ามันจะดักหน้าตัวอมลี่อ่ะ คือมันจะมีระหว่างประตูเขาเรียกว่า hard wall อยู่ กว่าเขาจะ peek ออกมา บางทีจังหวะไม่ต่อเนื่องเขาจะพลาด อาจจะโดนเราดักแทนนะครับ โอเค เราจะเล่นตัวเจาะ ผมบอกเลยว่า มาลิกกับเทอร์ไมต์ เขาเรียกว่าเป็น2 heartbeat ที่ในแข่งแล้วก็ high rank เนี่ย หยิบมากันบ่อยมากนะครับ เป็น2ตัวที่แบบว่าไปด้วยกันเนี่ย คุณการันตีการเจาะได้ นะ ไม่ต้องคำนึงว่าเขาจะมีคาอิดหรือว่าจะมีบัณฑิตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ยกเว้นมีข้อยกเว้นหนึ่งอย่างนะ ต้องบอกก่อนถ้ามีคาอิดอ่ะ ให้เทอร์ไมต์ burn flash นะครับ มาลิกเผารูแล้วก็ ปา nade เพื่อเคลียร์ gadget นะฮะ มันจะมีอยู่ทางหนึ่งคุณวอนรู้ไหมว่าการเคาน์เตอร์มาลิกกับเทอร์ไมต์อ่ะคืออะไร
คืออะไร
ผมไปเจอมาใน high rank
อือฮึ
คือการหยิบเยเกอร์ กับวาไมมา แล้ววาง ADS ตรงหน้าเจาะ3อัน วาไมอีก2แบบเนี้ย
อ๋อ
gadget เราหมด
อืม
แล้ว เขาก็จะ trick หรือว่าแบบกันได้อะ
อันนี้เข้าใจ
แต่ยาก นะ เพราะว่าเขาต้องแบ่ง
ยากอยู่
ADS ไปไว้ทางอื่นด้วยถูกต้องไหม
มันเป็นรูปแบบของ คนที่รู้ว่าเขาจะมาทางนั้นชัวร์ไม่งั้นย้ายของเหนื่อย
อืม ใช่ ใช่ครับผม <coughs> เดี๋ยว น่าจะเล่นอโมแหละคุณนนท์
ใช่อะโมชั้นสองชัวร์
มีล่าจริงด้วยปะผมได้ยินเสียง คุณวอนเอาแฟดหรือว่าเอา smoke มา
แฟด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 
โอเค โอเค
วาคิลี่เว้ย
ผมมาโดนเซเวอีทก่อน
ดูกล้องแรกให้ก่อน
ได้ฮะ
คุณว่าจะไปเวสเลยหรือว่าจะไปอีท
ผมจะขึ้นระเบียงไปเลย
จะเป็นเวสนะโอเคตอนนี้เคลียร์อยู่ออฟฟิศก็เคลียร์ แต่ซีซีไม่มีกล้องเฟกรูมเคลียร์อยู่
แค่
กำลังวิ่งตามไป
เขาน่าจะมีมิราดักไว้ เดี๋ยวผม เอามาเข้า break room แล้วกัน มาคุณวอน
กำลังป่า
ตอนนี้ CC คือเคลียร์เขามีกระจกมิล่าจริงด้วย ผมเช็คกล้องอีก่อน One is there is there is there Sophia ตัก
ได้ปะ
ได้ละคุณวอน เบเกอรี่เดด
มีกล้องอยู่เนี้ย
เฮ้ยเพื่อนแผน <laughs> คุณวอน
เพื่อนแพนเพื่อนแพน
ยังไม่ทันเจาะเลยโอเคสวยเลย มิล่าเดด เจคก่อนออฟฟิศ
กำลังไป
โอเค run out run out หน้าต่างออฟฟิศคุณวอน
ผมกดดันให้
Running out running out office window
บอกให้ตัวหนึ่ง
ไม่น่าทัน Let's go เพื่อนเขาวางแผนมาว่ะคุณวอน เขาแผน
แสดงว่าเขามาอืม
เขาได้มาด้วยกัน3 คน โอ้โห แจ่มเลยดิ
เอาวะ
มาว่ะ
แต่น่ากลัวนะ <laughs> ทำอย่างนั้นอ่ะ
แอบน่ากลัวนิดนึง มาคุณวอนเดี๋ยวคุณวอนไปเล่นมาบริกบ้างผมเล่นเทอร์ไม
น่า โอเค อ่า
เดี๋ยวรอบนี้ผมหยิบ smoke มาถ้ารู้ว่ามิล่าหลุดเดี๋ยวเราไปตี2 คนข้างหน้าอโมโอเคไหม
ได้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 
เดี๋ยวผมปล่อยบอมแล้วกันเผื่อเพื่อนหยิบเลย เหมือนเขาเหมือนจะมีแผนอะเมื่อกี้คือแบบเอาหญิงมากะแผนเลยนั่นน่ะ
ใช่
โอเคเขาหยิบไปละ
เออ แผนไป
เอาจริงต้องอธิบายว่า ตั้งแต่ patch ก่อนแล้วนะคุณวอนที่แบบว่า defuse อะถ้าไม่หยิบมันจะเด้งเข้าตัว heartbeat นะครับ
Heartbeat กับ support
ครับผม
ใช่แต่อย่าเผลอนะถ้าเกิดมันมีเป็น entry มาสี่คนอ่ะแล้วมี Heartbeat ไอมีเป็นฮิบานะมันจะเด้งเข้าโซเฟียนะ อัน นี้ข้อสังเกต
Oh my god โอ้
<laughs> อันนี้ข้อสังเกตอันนี้ข้อสังเกต
โอเคครับผม งงเหมือนกันนะ
เออบางทีผมก็ไม่
ทำไมไม่เขียนให้แบบมันเด้งเข้าฮิบานาวะ
เออนั่นน่ะดิเขามองว่าฮิบานะเป็น entry อะมากกว่า
อืมใช่
มากกว่าโซเฟียหรือไง เพราะว่ามีแฟลช
อาจจะใช่ จริงๆฮิบานะมันก็ไม่ได้เล่นใกล้ site ถ้าเทียบกับเทอร์ไมต์ถูกต้องไหม
ใช่
มันอาจจะไม่ได้เล่นใกล้ขนาดแต่เขามองลึกขนาดนั้นเลยเหรอประเด็นอะ
นั่นน่ะนั่นน่ะดิเป็นเฟล็กฮาร์ดบีไอฮาร์ดบรีชไอฮิบานะ
<laughs> ตัว speed 3มีแฟตด้วยเนาะแบริ่งไนอย่างเงี้ยปืนพิวๆตรงนั้นเลยอะเอาจริง
ใช่ ใช่
ถ้าไม่นับเขาเรียกว่าเรื่องของความสามารถที่มีเอ็กไคลอสไว้ช่วยจอดเนี่ยมันก็ดูเหมือนตัว
อืม
entry จริงนะ
entry เป็นมากกว่า IQ อีก ปืนก็ดีแค่กระสุนน้อย
มีกิฟต์ให้เลือกด้วย
ใช
ปืนหลัก
่
แบบ ถ้ามี 26นะนี่คือแบบ
ถ้าผ่านปืน
perfect อะ
ผ่านปืนเยเกอร์มาได้ก็ผ่านหมดแล้ว ปืนหญิงปืนไม่ใช่ปืนหญิงปืนฮิบานะปืนทวิชอะไรเงี้ย
ใช่ครับ อ๋อเขามีใครเห็นอ๋อ ผมรู้แล้วเขาแปะใครอิดไว้ข้างล่างครับ ต้องบอกว่า เนี่ยฮะทุกคน เขาจะแปะ electric ไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อแบบ เพื่อการ trick อะ เราต้องแบบใช้คนมายิงทิ้งฮะทุกคน เพราะว่าถ้าเราเจาะแล้วเอา nade ยัดหน้าเจาะเนี่ย gadget จะไม่พังนะ เพราะมันเป็น hard wall ครับ เพราะงั้น แป๊บหนึ่งนะฮะ มีของมาส่งแป๊บหนึ่งครับ ส่งของ <laughs> ขออภัยท่านผู้ชมฮะ คือไปเนียมส่งของพอดีครับ ตอนนี้ขอเช็คก่อน อ๋อ Sledge น่าจะไปเคลียร์ให้เราแล้วแหละ
เคลียร์แล้ว
โอเคฮะ
เย่
แป๊บหนึ่งนะฮะ One on main sir
One
on top main
custom.
พัดซ่อมตัวหนึ่ง โอเค Can I breach ผมบีดได้ยัง
เบรกเคลียร์อะไรเคลียร์ให้ผมเคลียร์ป่ะ
คือมีสายไฟไหมคุณนนท์
มี โอ้ยิงตีนยิงตีนยิงตีน ห้องเล็ก
โอเค
มารุม be careful be careful
I will burn. Oh my god.
One custom.
I got metro จอดไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องถอยกัน One close the bridge.
One east one east one east
อยู่ห้องเล็กตัวนึง
อีตัวหนึ่ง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  อยู่ตรง hallway east ไม่ยังอยู่ east เลยยืน east เลย
โอเค ได้เลย
กล้องสามเนี่ยดูคิวฟรี โดดไปข้างล่างแล้ว
จอดตรงนี้แม่งเลยแล้วกัน
ห้องเล็กตัวหนึ่ง
I watch the cam. Thermite, you can go off. Steps, steps.
ตีขึ้นไปแล้วอยู่ระเบียงนะ
Going here.
ดันดันดันอยู่ข้างหน้าเลย อยู่หน้าประตูเลย
On ping.
โอเคตัก
Nice.
One archive.
บานาน่าตัวหนึ่ง นะครับตัว
โอเค ผมจอดได้ปะวะ ไม่ได้ ต้องเข้า
15 seconds.
No
The defuser is now secured.
My bad bro.
The bomb has been
โอ
Oh my god.
้
the defuser.
ผม PK
One friendly.
Oh my god.
โอ้โห
All friendlies have been eliminated.
timing สวยละ
คือผมไปยิงกดนัดหนึ่งแล้วเพื่อนพีมาพอดีฮะ โอ้โห อุบิเหตุจัด คือต้องบอกว่าถ้าเอาจริงผมจะเสริม trick ให้นะครับ คือถ้าจะ nade เคลียร์สายฟ้าตรงนั้นจริงๆอ่ะ ให้เพื่อนที่มี gadget อย่างแฟดหรือว่า smoke นะครับ burn ADS ให้ก่อน เพราะเขาน่าจะมี ADS กันไว้นะฮะ แต่เมื่อกี้สเลดรีบปา nade เกินครับ ผมไม่ทัน burn จริงๆ Forest ก็น่าสนใจนะคุณวอน ไอ้ด่านเนี่ย
ใช่ได้ได้ดีเลยด่านเนี้ย Forest
ใช่ แบบว่าวิ่งเคลียร์ของถ้าไม่ติด Mute Jam อ่ะ คือแบบเคลียร์โลกกระจุยกระจายอ่ะ
เพราะว่าของไซส์นี้ต้องใช้เยอะอยู่แล้ว ดังนั้นถ้ามี Forest มาเคลียร์ได้นะ สบาย
ครับ ไม่เป็นไร จริงๆเกมบุกเกมนี้มันค่อนข้างทำยากนะ การที่เราได้แต้มหรือ2แต้มก่อนเนี่ย ถือว่ากำไรนะ เพราะว่ามันกันง่ายนะครับ มุมมองผมนะ เกมเนี้ย
ใช่
ฝั่งบุกถ้าไม่ได้กดคอม เอ้ยไม่ใช่ ถ้าไม่ได้กดตี้ให้จริงอ่ะ เขาจะคุยกันยากนะครับ แต่ตอนนี้คอมผมโหลดอะไรวะเนี่ย
อย่างเมื่อกี้นี้ก็เห็นได้ชัดนะ จังหวะมันค่อมกันอ่ะ ผมก็เลยไปโดนยิงยิงแตกฟรีเพราะว่าเพื่อนก็ไม่ได้พูดอะไรว่ามันมีอะไรมา
ใช่ครับ
ผมมาปุ๊บเรียบร้อยเปี้ยงให้จบเลย
เป็นมุมนอนยิงนะ
ใช่
เอาจริง ถ้าแบบเรามีมาตี้5แล้วคุยกันอ่ะ เราสามารถ P5 จุดนั้นเราอาจจะได้ free kill ตั้งแต่แรกนะครับ แต่ประเด็นคือเพื่อนไม่ได้ให้ info เราไง ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะ เพราะว่าเขาอาจจะมาตี้3เขามาตี้3แหละ ขนาดเนี้ย ชื่อขนาดเนี้ยคุณวัฒน์
ใช่ อาจจะไม่มาด้วยกันก็แปลกๆ
อยู่ดีคอมผมก็ ใกล้ระเบิดนะฮะ ก็สำหรับใครที่ สนใจ donate คอมให้
Use your drone to locate a bomb.
ผมนะฮะ ก็ทักมาได้นะครับ จะมีเหรอ <laughs> เดี๋ยวรอคอมผมพังก่อนแล้วกันนะฮะ อาจจะเปิดรับ donate แบบจริงจัง ไม่ก็ขายไอดีกาวก็บ้าทิ้งนะครับ
<laughs> ทำทุน เฮ้ย มอสซี่
ใช่ ซ่อมคอม
โอ้โห จริงจังไป มอสซี่ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ
เขาน่าจะเล่นเวนช์กับเซิร์ฟเวอร์ไหม
ไม่ เขาเล่น
ใน bathroom เหรอ
นี่เทเลอร์กับ bathroom
จริงๆผม คุณว่าเราไปเจาะนี่ไหมเราไปเจาะเซิร์ฟเวอร์ไหมสี่แผ่นอะ
ต่อเซิร์ฟเวอร์
four wall อะ
ได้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 ไป
แต่ประเด็นคือเราต้องระวังชั้นบนให้ดี
ลองดู
Contact on passport.
พาสปอร์ต spawn
โอเคพาสปอร์ตก่อน
จริงๆต้องดูว่าเขาทำ
ต้องเข้า
lab site ข้างบน vertical เปล่าถ้าไม่มีเราเข้าได้เลย
น่าจะมีนะผมเห็นอารุณีวิ่งมา เอาไม่ใช่ลิเชียน
ต้องโดรนใหม่อ่ะเดี๋ยวผมต้องโดรนใหม่
โอเค ผมมีโดน standby ข้างบนอยู่
ไม่มีมอสซี่เข้าได้ เว้นเคลียร์ main stair เคลียร์
มีตัวข้างบน one on armory
ห้องเล็กนี้ เคลียร์ เวิร์กช็อปเคลียร์นะ
โอเคเขาฉับเคลียร์ผมเอากล้องตั้งไว้ hallway เฮ้ยเราเข้าไปยึดเลยไหมอะแต่ hatch จะเปิดปะ
เนี่ย ผมวิ่งแล้ว
hatch เปิดไหมคุณนนท์
ไม่เปิดไม่เปิด
โอเคผมวิ่งละ
เข้ามายึดแล้วเวิร์กช็อประวัง
โอเค
เสียง
มันน่าจะมีใครเห็นคุณวอนผมคุณวอนเผาได้ไหมผมดูกล้องให้ ผมดูกล้องให้เลย เผายาวๆเลย เฮ้ย Impact ไหน ให้ผม burn ไหมคุณวอน One on custom custom bro can you help me custom อรุณี custom คุณวอน มันจะย่องมา main
ได้ล็อกอยู่ เมนนะ
มันอยู่ใน detention ใน supply อะใน supply
ผมปา nade ไปไม่โดนไฟฟ้าประเด็นคือไฟฟ้ามันอยู่ไหนผมอยากรู้แค่นั้นเลย
supply ไฟฟ้าน่าอยู่บน เอางี้ งั้นผมแปะนี่เลยกัน
ไปเลย ผมล็อกหลังให้
หลังน่าจะเข้าคุณวันเดี๋ยวผมดูเช็คโดนทีอ๋อโดนแตกแล้วคุณวันหลังเข้าแน่ อ๋อบน hatch คุณวันบน hatch วันMozzie on armory armory
โอ
อาคาย armory
้ ไม่แตก ข้างบนนะยังอยู่ มันล็อกรอผมเลย
nice โอเคเพื่อนได้สอง
สวย
ผมจะเข้าไป พอมีเวลาอยู่ครับ
One still in bedroom. Another one on the behind it. One on table. Careful.
เอ้ย ได้ ด้วย
Last one bedroom. Last one bedroom. Yeah.
Nice let's go เขาน่าจะมีใครอยู่ข้างบนนี้เปล่าวะหรือว่าเขาปลาสูงปลาต่ำ
เขา ไม่ดูจากทรงเขาน่าจะปาสูงเมื่อกี้ผมต้องโหน่งอีกนิดนึงอันนี้คือความยากของ การทำจังหวะผมเลยอยากได้ตำแหน่งแน่นอนถ้าเกิดได้แน่นอนนะก็จะคุมได้
คุณวอนเราไปลงมันดีกว่า คือเมื่อกี้เอาจริงนะถ้าในมุมมอง
ไป
Hash Bisher นะครับ คือผมต้องการถ้ากดมาตี5นะเราต้องให้เพื่อนเคลียร์ชั้นบนก่อนนะครับเพื่อที่เราจะทำการเจาะแบบสบายใจหน่อยแบบไม่ระแวงหลังอ่ะหรือว่าให้มีคน anchor หรือว่าดูกล้องให้นะครับ คือเมื่อกี้ปล่อยให้เขาเล่นชั้นบนเยอะไปหน่อยนะครับผม ตรงอาร์ไคกับอัมมารีอ่ะ กลายเป็นว่า จังหวะที่ผมเล่นโดนปุ๊บเขาเปิด hatch ปั๊บโดนเลย ตัก
อันนี้ความเห็นส่วนตัวของผมนะ
ครับ
จริงๆอ่ะเรายังไม่ควรรีบเข้าเวิร์กช็อปจังหวะนั้นไหมเราควรขึ้นไปกดดันเวิร์กช็อปให้เพื่อนก่อน ถ้าค่อยลงมา
ก็ถูกอยู่
แต่ว่าประเด็นก็คือว่าเมื่อกี้เราลองไปเสี่ยงดูมันก็คือได้ผลมาว่าเพื่อนก็ทำจังหวะข้างบนได้และข้างล่างเราอ่ะก็ซื้อเวลาให้เพื่อนได้มันก็เลยกลายเป็นว่า
ก็ถูกอยู่
กลายเป็นว่าออกมาดู
ก็โอเคอยู่
อะไร ก็พอใช้ได้เด็กนะ
<laughs>
ไป
เอาฮะ อันนี้คือความยากของการกดดูโอนะคือเราจะสื่อสารกัน3คนไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ สไตล์การ play มันจะไม่ค่อยไปทิศทางเดียวกันนะฮะแต่ถ้าเป็นเกมรับเนี่ยมันค่อนข้างเล่นด้วยกันง่ายอยู่นะครับ เกมบุกนี่ยากหน่อย
10 seconds remaining.
จากประสบการณ์ตรง ผมบอกเลย
5.
จากประสบการณ์ตรงขอ spawn peek หน่อย เรียนมานาน spawn peek อันนี้ปุ๊บไปหลอดหลันเอาแบบ
ผมเลยพอแป๊บเดี๋ยวตามไปอารมณ์
อันนี้คือแบบ ได้ครับอันนี้คือแบบมุม spawn ผมประจำเลยนะทุกคน อู้เกือบ มันค่อนข้างเข้ายากอยู่ถ้าเราเล่นแถวนี้
กล้องเห็นผมอะในออฟฟิศอะ หากล้องอะ
นี่ไง เซอร์ไพรส์
East อีกตัวหนึ่งประตู east เลย
เคยประตูนี้ผมยังไม่ได้เปิดคุณมัน
ประตู east ภาค
อ๋อฟากระเบียงเหรอ
อาคาย ใช่ใช่ใช่
โอเคผมช่วย ตายแล้วคุณวัน
ตายโอเคสวย
เป็นเธอไม้ลูกซอง
What มีตัวอันนี้วัด outside the archive ทางเดิมเลยคุณบ๊วย
โอเค ผมเล็งอยู่ defuse drop defuse drop on east side I got the drone มันรู้แล้วผมอยู่เนี่ยผมวัดเลยแล้วกัน
Op 4, last operator standing.
ถอ ที่เหลือน่าจะมาทางอื่น
เออเนาะ เสียงเคาะเหมือน break room คุณวัน
ใช่ผมก็เลยยิงพีไฟไปเดี๋ยวดูกล้องแป๊บ
ไม่มี break room
ภาคอีภาคอะไรหมดแล้วนะอยู่ภาคนู้นแหละภาคคุณบ๊วย
โอเค เงียบอยู่ฟากผมอะ น่าจะระเบียงอีทใช่ใช่ใช่ระเบียงอีท
อีทเหรอ อีท ข้างล่างข้างล่างบันได
ผมขึ้นโต๊ะเลยแล้วกัน นี่แหละ
ได้
สเต็ปขึ้นโต๊ะคือไหลขึ้นคอมอย่างนี้นะครับ เผื่อใครไม่รู้นะ
อย่าทำลายคอมนะทำลายคอมผมโกรธเลยผมบอก
ใช่ขึ้นไม่ได้นะครับผม
<laughs>
คอมนี่คือตัวแปรสำคัญ ในการเล่นเกมนั่นเองนะครับเราไม่เกี่ยวขึ้นยิงเมื่อกี้นะฮะ
ออกไปเว้นเหรอเพื่อน
จริงๆ คับขั้นมัน OP อยู่นะคุณวอน
ครับคาดโอพีครับ
ในด่านเนี้ย คือมันจะมีมุมแปะคับขั้นเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม
ใช่
คือเอาจริงก็ถ้าคนรู้มันก็รู้แต่ถ้าคนไม่รู้ก็ นะเจ็บอยู่อะ <laughs> บอกแค่นี้
คือต้องตั้งต้นคำถามว่าทำไมคับคานถึงโหดเพราะว่า meta ตอนนี้มันเน้นชิงจังหวะเข้าทำอ่ะฝั่งบุกเองอ่ะข้อมูลอ่ะมันจะหาได้น้อยลงดังนั้นการตัดคับคานอ่ะทำคนขาขาดมาเยอะแล้ว
ใช่ ครับผม บางทีแบบ
ง่ายๆขนาดนั้นเลย
คือเขาเรียกว่าอะไรอะตัวเกาะสามอะเดินมาติดทีเดียวนี่เลือดเหลือไม่ถึงครึ่งนะ
ใช่
เกาะหนึ่งพูดผิดนะครับ speed สาม
เกาะหนึ่ง
คือซิ่งซิ่งมาอย่างเงี้ยวิ่งไม่ดูตามาตาเรือนะฮะคือแบบบึ้ม
ใช่
คืออาจจะโดน
ตีนขาด
ถ้าโดนยิงเฉียวมันนิดนึงแล้วติดแถบนี้ล้มเลยนะครับ
ใช่ ผมไม่
ผมพาไปดูทุกคน คือมันจะเป็นมุมที่แบบว่าเป็นเหมือน double door นี่ฮะ ตรงนี้ครับเนี่ย เราสามารถแปะแอบได้นะแต่ตอนนี้ผม ตัดโดนได้สอง เหมือนจะได้ยินโดนอีกตัวหนึ่งที่แถวนี้ นี่ไง ตัดโดนได้สามครับ นี่ตรงนี้ครับเนี่ยมุมอับจัดบอกเลยเดินมาไม่ดูขาระเบิดพูดเลยนะฮะ
Wait.
เนี่ยเวลาเขาเดินออกตรงนี้มานะฮะ มองไม่เห็นนะครับเนี่ยเดินมาชิวๆบึ้ม เดินงงมาทีติดนี่บึ้มโอ้โห บอกเลยว่าเจ็บแน่นอน ตรงนี้ตรงนี้อ๋อตรงนี้แปะไม่ได้
เพื่อนเขาแรงอะไรวะ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แฮตอาคายผมเลยไปเลยนะ เลนตรงนี้กัน ว่าออกมาลมช่วยผมชั้นบนไหม
ได้แต่ใน site มันไม่มีคนเลยไงเดี๋ยวผมอยากจะช่วย
อ๋อโอเค
ไปซอฟลมเล่นไปซอฟลมซอฟลม
โอเคโอเค คือ armory ตรงนี้เคลียร์ว่ะ แบบ อยู่นอก หน้าต่างเอ้ยนอกประตู main กำลังโดนเช็คอยู่
ได้หนึ่ง โอเคได้สอง พัดบอร์ดแตก พัดนอก supply
อยู่ซีซีตัวนึงครับ
วันนี้เดี๋ยว CCTV
Pushing on armory on me.
On your left บอกเลย On your right, right now.
โอเคเพื่อน free kill สวยเลย วะ
ถ้าหน้าประตู เมนเลย
ข้างล่างใช่ไหมโอเค
ใช่ข้างล่างชั้นหนึ่ง
แมว เดี๋ยวผมดูกล้องก่อน โอเคอยู่นอกบัสเลยคุณวอน บัสทางซ้ายบายทางซัด บัสทางขวา นี่แหละ
โอ้ my god
ที่ต้องการ
ไอรอนซุยเกินไป
แล้วใส่ด้วยมันยิงง่ายอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่
เปิดเกมแรกได้สวย โอ้ยแพทหนึ่ง โอ้โหเกมแรกเจออะไร โอ้ my god
ไม่อยากพูดแต่ว่าตามนั้นแหละ
ครับผม
ให้ภาพมันฟ้อง
<laughs> โอ้
อะไรอ่ะเฉลี่ยเรา ถึง เฉลี่ยเขาเหรอแอบงงเออตามนั้นแหละ
ไม่น่าถึงนะ
อืม
แต่เขาน่าจะเอาโกมาดึงถ้าเขากดมาด้วยกันนะ
ใช่
ต้องบอกเลยว่าจบ EP แรกไปอย่างสวยงามนะฮะต้องขอบคุณคุณวอนนะครับที่มาร่วมจอยกันนะฮะ
ครับผม
ก็ยังไงถ้าชอบซีรีส์แบบนี้นะครับทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยติชมกันได้นะครับผมหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอยากให้เราเล่นคอมแบบไหนนะฮะสามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอฝากช่องคุณวอนไว้ก่อนนะครับวอนอาร์ซิก on YouTube นะครับหรือว่า Mad Duck Ranger on Twitch นะครับ
ครับผม
ก็ยังไงก็สามารถไปติดตามแกได้นะครับ แต่สำหรับใครที่แบบว่าเขาเรียกผมแนะนำนะสำหรับใครที่แบบอยากหาอะไรดูก่อนนอนอ่ะไปดูแกได้นะเสียงแกน่าฟังมากครับ ดูเพลินๆหลับแน่นอนนะครับผม
เออ โอเคครับใช่ครับใช่
เครื่องหมายการค้าจริงคนนี้นะครับผม ก็ยังไงขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด sub กดไม่ใช่สิอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ถูกแล้วนี่ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ผมขอฝากช่องทางผมไว้ปิดท้ายแล้วกันนะครับ
ไหวนะ
Twitch TV ทับกาวบ้านนะครับเจอกันได้นะครับผมมาไลฟ์สดเกือบทุกวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โอ้
Yeah.
So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't